ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้พามาชมนะครับรถเข้าใหม่นะครับของวันที่ 12 นะครับ กันยา 2566 นะครับ เป็นวันอังคารนะครับ มีคูโบต้านะครับ L3408 นะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้มาแล้วนะครับ 2 คันนะครับ ราคานะครับตัวนี้ 200,000 บาทนะครับ คันละ 200,000 บาท เช็คพร้อมใช้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ สวยๆเลยครับยางสวยๆยางใหม่ทั้ง 4 เส้นก็ว่าได้นะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มาแล้ว 2 คันนะครับ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งคันก็จะเป็น L50 ครับ เดี๋ยวพาไปชม อีกหนึ่งคันกำลังลงครับ L5018 นะครับ ใครอยากได้พร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นก็ จัดกันได้นะครับหรือว่าใครอยากได้พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นก็ว่ากันมานะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา 440,000 บาทนะครับได้ด้านหน้าแล้วก็หางถ้า 3 ชิ้นก็อยู่ที่ 480,000 บาทนะครับเราเช็คเก็บจุดรั่วซึมให้นะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 นะครับ 3130447 ตอนนี้กำลังเอารถลงครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ รถเข้าใหม่ 3 คันครับวันนี้